ฉันเกือบจะจับขมับของฉันแน่น ต้องเจอเรื่องราวต่างๆเข้ามาถาโถมแบบไม่ทันให้ตั้งตัวอยู่เสมอสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาว เจนนี่ รัชนกสุวรรณเกต หรือเจนนี่ได้หมด ถ้าสดชื่นที่ล่าสุดก็มีเรื่องต้องทำให้กุมขมับกันอีกแล้ว โดยเจนนี่ รัชนกได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่า สรุปคือเลี้ยงโจรไว้ใกล้ตัว ขอเวลาตั้งสติแป๊บเดี๋ยวมาเรียบเรียงให้ฟังลูกกับไข่เบี้ยกระสุน จากนั้นเจ้าตัวยังได้เขียนรายละเอียดต่างๆผ่านทางคอมเมนต์อย่างมากมายอาทิ ทำผิดก็แค่ขอโทษเพราะคนอย่างเจนนี่ใจดีเกินไป ข้อเสียของเจนนี่คือถ้ารับใครมาทำงานแล้ว เจนนี่คือให้ใจไว้ใจและใจดีมากเกินไป ใครติดตามเจนนี่ช่วงนี้ก็จะคึกคักนะทุกคนสุดมากชีวิต ไม่ใช่คนในครอบครัวแต่เป็นเด็กในทีมที่เพิ่งได้โอกาสมาทำงานให้เวลาเจ้าตัวหามาคืน แต่เป็นคนที่เพิ่งให้โอกาสมาทำงานกินอยู่ที่บ้านดูแลอย่างดีทำงานไม่ถึงเดือนออกลายละ เอาไปทำในสิ่งจำเป็นพอได้คุยกันเอาไปเล่นบาคาร่าจบแม่งเอ้ยยอย เป็นต้น